สวัสดีครับ ตัวนี้เป็นเครื่องนึ่งฆ่าเชื้อด้วยแรงดันไอน้ำนะครับ ขนาด ห้าสิบ ลิตร อ่า อันนี้เขาเรียกเป็นแบบฝาบนนะครับ ลักษณะคล้ายเครื่องซักผ้า ตัวนี้คือเป็น safety valve นะครับ ป้องกันในกรณีแรงดันเกิน ตัวนี้เป็นตัววัดระดับน้ำเติมน้ำแล้วก็ถ่ายน้ำนะครับ เป็นระดับน้ำ เวลาเราถ่ายน้ำก็ดึง ดึงตรงนี้ให้ออกมาสองอันเลยครับ แล้วก็ทิ้งวางลงกับพื้น ตัวนี้เป็นตัวดักตะกันนะครับ ดักของผง ดักของเศษผ้า ตัวนี้ดักเศษผ้า ตัวนี้เป็นตัวระบายน้ำจากในห้องนึ่งโดยตรงนะครับ อันนี้ไม่ควรต้องปิดทุกครั้งนะครับ ในกรณีมีแรงดัน ตัวนี้เป็นยี่ห้อ Sturdy นะครับ รุ่น LMQ.C ห้าศูนย์ E นะครับ ระบบอัตโนมัติ กึ่งกึ่งอัตโนมัตินะครับ ตัวนี้คือฝาปิด นี่ เวลาเวลาจะปิดคลาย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 ตรงนี้ให้สุดเลยครับ แล้วก็ดันเข้ามาคลายให้สุดนะครับ อย่าให้มันอย่าให้มันเฉียดกับตัว chamber แล้วคลายให้สุดพอคลายสุดแล้วก็ผลักกลับมานะครับอ่ะแล้วก็หมุนให้แน่นหมุนให้แน่น ตรงนี้เป็นที่เติมน้ำนะครับ อันนี้เติมน้ำทุกครั้ง เติมน้ำทุกครั้ง เติมให้ถึงขอบยางนี่นะครับ เติมให้เต็มเลยทุกครั้งเลยครับ เราจะทำสตาร์ทหนึ่งครั้งแล้วก็มาดูว่าน้ำมันจะมีการลดไปทุกรอบนะครับ เติมทุกครั้ง ตรงนี้ก็คือเป็น pressure gauge นะครับ วัดแรงดันในห้องนึ่ง ตรงนี้เป็นสวิตช์ปิดเปิดนะครับ ปิดเปิดเครื่อง เราลองดูนะครับ เวลาทำงานเปิดตรงนี้ เปิดตรงนี้นะครับสถานะต่างๆ อันนี้เป็นโหมดของกรรไกรกรรไกรห่อหุ้ม อันนี้เป็นโหมดของการห่อหุ้ม ห่อหุ้มก็คือจากซองซีลจากห่อผ้านะครับ อยู่ในโหมดนี้ ในโหมดของถุงมือ ในโหมดของขวดแก้วนะครับ ตรงนี้ก็คือ standby เห็นไหมครับ สถานะก็คืออยู่ตรงห่อหุ้ม ตรงนี้แล้วก็โอเคได้เลยนะ แต่ว่าลองลองดูเลื่อนได้นะครับโหมดตรงนี้ ในกรณีไปอยู่ตรงอื่น ให้เรากดมาตรงนี้นะครับ เพราะฉะนั้นการทำงานนะครับ ให้อยู่ที่โหมดโหมดที่สามนะครับ ตรงนี้สัญลักษณ์ของการห่อหุ้มทุกครั้งนะครับ หลังจากที่เราโหลดของใส่ตะกร้าปิดฝาเรียบร้อยแล้วเนี่ย กดตรงนี้เครื่องก็ทำงานนะครับ เครื่องจะทำการเติมน้ำจากที่เราเติมนี่เติมเข้าเครื่องนึ่งจนได้ระดับ ก็จะทำการอุณหภูมิปรับขึ้นมาให้ได้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดที่เรากำหนดไว้นะครับ ที่สามสิบนาที แล้วก็ทำแห้งอีกสี่สิบนาทีนะครับ ถ้ากดโอเคนี่ทำงานนะครับ สถานะกระพริบตรงนี้คือเครื่องพร้อม ทำงานครับคือตอนนี้กระบวนการก็คือเติมน้ำ เติมน้ำเข้าไปใน chamber นะครับ นี่ดูนะครับอุณหภูมิเราตั้งไว้หนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดอ่ะดูตอนนี้กำลังวิ่งขึ้นไปนะครับ อืม หนึ่งร้อยสิบเอ็ดตอนนี้เห็นไหมครับพอหนึ่งร้อยยี่สิบเอ็ดที่เราตั้งไว้ปุ๊บ ตรงนี้ก็จะเริ่มกระพริบตรงนี้คือเริ่มกระพริบคือเริ่ม นับเวลาที่ sterilize เราตั้งเวลาไว้ที่สามสิบนาทีปุ๊บก็จะนับเริ่มนับถอยหลังนะครับเห็นไหมครับ แสดงสถานะตรงไหนกระพริบก็คือเครื่องทำงานอยู่ตำแหน่งนั้นอย่างกระพริบตรงนี้ก็คือเครื่องกำลังการเข้ากระบวนการ sterilize อยู่ หลังจาก เครื่องทำงาน ทั้งกระบวนการ sterilize ทั้งกระบวนการ dry ได้ก็จะขึ้นเป็น End นะครับตรงนี้สัญลักษณ์ตรงนี้คือ เครื่องเสร็จแล้วดูอย่างคือตรง pressure gauge นี่จะกลับมาที่ศูนย์เหมือนเดิมอ่ะ เวลาเราเสร็จแล้วเราก็ปิดนะครับ แล้วเราก็คลาย คลายแล้วปล่อยไว้อย่างนี้เลยนะครับ ปล่อยให้อุปกรณ์อ่ะ มันเย็นในเครื่องเลยจากปกติที่เราเอา อุปกรณ์ที่นึ่งอ๋อผึ่งข้างนอกใช่ไหมครับตอนนี้เราก็ไม่ต้อง แล้วก็เปิดเปิดทิ้งไว้ให้อุปกรณ์ที่เรา sterilize เย็นในนี้เลยนะครับ